สวัสดีครับ วิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำภาพรวมคอร์สสอนทำเค้กกล้วยหอมสูตรวีแกนนะครับ ในเนื้อหาคอร์สก็จะมีทั้งหมด สิบเจ็ด บทเรียนนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นวิดีโอแล้วก็รูปภาพนะครับ แบบสั้นๆกระชับกระชับไม่ยาวมากนะครับ ดูแล้วก็ทำตามได้เลย ใช้อุปกรณ์ค่อนข้างน้อยนะครับ ก็จะมีหลักๆก็จะมีตะกร้อมือนะครับ มีกระมังแล้วก็มีเตาอบแค่นี้นะครับ ก็สามารถทำเค้กกล้วยหอมแบบวีแกนได้แล้วนะครับ แล้วก็ตัวเค้กวีแกนนี้ก็เหมาะสำหรับผู้ที่แพ้ไข่นะครับ แล้วก็แพ้นมวัวนะครับ สามารถที่จะใช้สูตรนี้แล้วก็ทำทานได้นะครับ รสชาติก็อร่อยดีนะครับผม แล้วก็ท้ายบทเนี่ยผมก็จะมีตัว อีบุ๊ก นะครับ เป็นคู่มือในการเอ่อเรียนการใช้งานควบคู่กันไปนะครับ พร้อมด้วยรูปภาพนะครับ แล้วก็ผมทำตารางสอนการคิดต้นทุนอาหารนะครับ สอนการคิดต้นทุนเค้กไว้ให้ด้วยนะครับ ทั้งสองพร้อมใส่สูตรแล้วก็ต้นทุนอาหารให้ทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆสามารถนำไปปรับใช้งานได้นะครับ แล้วก็ดูควบคู่กันไปได้นะครับ อนาคตถ้าอยากทำธุรกิจหรือทำขายเล็กๆ ก็สามารถใช้ตัวต้นทุนตารางต้นทุนสูตรอาหารนี้ ซึ่งใส่สูตรไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยใช้ควบคู่กันไปได้นะครับ ก็จะทำให้เพื่อนๆมีแนวทางในการทำแล้วก็รู้ต้นทุนที่แท้จริงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอแนะนำขอให้สนุกกับการทำเค้กกล้วยหอมนะครับ สูตรวีแกนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ